วันนี้จัดรถโคตรราคาถูก ช่วงล่างโคตรแน่น งวดคอดผ่อนสบาย ต้องเป็นคัน Navara Np300 คันนี้เลยค่ะ มาชมกันเลยค่ะ บอกเลยว่ากระจังหน้าโครเมียมหล่อเท่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปเดินดูฝั่งนั้นต่อเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เป็น Open Cab เปิดแคปได้นะคะ กระจกเป็นกระจกโครเมียมด้วย อันนี้เป็นสีขาวมุกภายในมาพร้อมกับเบาะหนังสีครีมนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า มีในส่วนของหน้าจอมองกล้องหลังนะคะ เกียร์ 6 สปีดนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ แล้วก็เป็นเครื่อง 2005 จ้า คันนี้เป็น Navara Np 300 2.5 S เกียร์ธรรมดา รถปีคศ 2016 ราคาเพียง 299,000 บาท ผ่อนตลอดสัญญาอยู่เพียงที่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้น ใครมาก่อนจับจองก่อนเป็นเจ้าของก่อนรีบโทรมาเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนฝากทำสัญญาฟรีส่งรถทั่วไทย มีพรบภาษีประกันให้ลูกค้าด้วย ท่านใดสนใจรีบโทรมาได้ค่ะ